งามเลยกลาคืนก็มีคนพามานะทุกคนมาทางไหนวะมาทางนี้โคตรไเลยน้วตาน้ตาลน้กมน้มมันนงันเลยวยามาเปิดปะญหานำาลยน้ำหาพี่น้ำาแมนเลยาวโคตรเลยอ่ะพันดงนะทุกคนเข้ามาในอ่ะ มาเบรกลดไฟกันแล้วนะเจอคนอะบูแมวอะอ๋อนี่เด้อทุกคนนี่เองเป็นตลาดเออเชนสตรีทเนาะโอ้คือคันดีขนาดเลยกั เดี๋ยวท้างเข้าออไปนะว้าวงามขนาดเลยเลยวิงามแทบเป็นคาเฟ่คนงามเลยกันคืน ทุกคนพอหอนแล้วฮานอยเทนสตรีทต้นเส้ได้นฝนตกมกนกเลยเปื้อนเนาะที่จริงมันต้องเป็นแปนต้องมีคนพามาเนะทุกคนเข้าเข้ามาเองบ่ได้เข้ามาแล้วคราบ โคตรใหญ่เลยเดี๋ยวรถไฟกับก,กจาจา้วทุกคนไฟมาก็เป็นอย่างไม่ได้เกิดตัวราคาโอเค้กบ๊อกแพงมากน้ำมักไม้มีบ๊อกทะเล็ดไม่ได้ไม่ได้เสิร์ป่ายหมดเลยโยเกิร์ตละชื่อ เอาคค,คกได้คกห้าสิบพันเอาคกมกได้พวกเกิบกัมีพวกเก้าสิบแปดสิบกับมีเจ็ดสิบกับมีตันี้วาพอน้ะวอเตอร์เมลอนอ่ะปะวอเตอร์เมลอนเออวอเตอร์เมลอนอันนี้

ไไล่ตอด้กนมาทางไหนมาทางนี้ที่บอกเมาทางไหนวะมาทางนี้เด็ดเด็ดเด็อเด็ดทุกคนตอนนี้รถไฟกำลังจะมาแล้วเนาะเข้าต้องเริ่มจะเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะเก็บอย่างกันแล้ว ติยาม กำลังวุ่นวายแล้ต้องก็ยืนเข้าไปข้างกันได้นะเด็กผางเฮือนอ่นนะมาแล้วมาแล้วเปิดไฟมาแล้ว โคตรไปเลยแล้วเข้ามาในความคิดนับคำมา ายาวาลาเลยพ่อยาวให้ยาวอ่ะแต่ยานเหรอยาวแค่โคเลยอระแต่ยานไหนเป็นยังไงแต่ยาน,น,น,นขนาดเลย ออทุกคนรถไฟกับมดไปแล้วมดขากินน้ำไปสามแสนกึ่ห้าพันโดงนะทุกคนเข้ามาในอันนี้โซดาเลยคนบังละเลย

พ่ออีเท่าไหร่คนคนหลายเลยป้าโคตรวุ่นมาเลยทุกคนรถก็มะหลายคนก็บาหลายเหนื่อยตอนนี้ก็ต้องชิงยังก้ามงแฮมกันนะทุกคน มาเบริรงลดไฟกันแล้วละคนกับกำลังขับเลยทุกคนเมืองฮามโน่เนี่ยวุ่นวายขนาดเลยเว้ย ทางยางกับซิปอมีเลยเขเม็บอลนางจินเข่า ทำต่อไป่ไหนดีดูนเรียนี่แ้เดียว โค้งแบบว่าสวยอย่างทีน้ำน้ำหอมบุกอเมื่อยขนาดเลยทุกคนไอ้มันหานหันบันมีกับจีไม่แต่แทบขนาดเลยหานเฝอนะ ากาศห้องขนาดทุกคนตไดใจมีฝนตกม,มากะเย็นขึ้นแน่สังวันที่ห้านขายของซิเวเนียยังรอสมเมืองหาอ่อย เช็ดตัอซับน้อยเองผีเมียวของนี่เป็นสติดสติดบนขินเข่า โอ้โจืดกวยขนมอันนี้หอมขนาดเลยโอ้ยยามขนาดเลยเสียงแกกรถ ตเ<โ> <ITA> มาานีนขายเครห่างซูเวเนียของฝากต่างๆเหนือมะนาวจะมาซื้อ เห็นยังบ่เคยเห็นฟ้ามาส่าอะไรให้หลายมาคนคนคน่ะข้านในกันนี้เต็มเลย่านเมืองพัทยาเลย สตรีป้อนนางกินขา้าวของวัยรุ่นน่าท่องเที่ยวกันะลาขนาดเลยทุกคนน่งเที่ยวกันย่างกันเต็มเลยไปไปด้วย

รถติดเต็มเลยก็ต้องปิดถนนค้านิยา่ะำไม่ขายกาแฟขายคันเสิร์นี่นะแผ่นนี้ตึกตึกอันนั้น ซึ่งที่เป็นเธอที่เขทำดูไฟขนาดเลยโอ้โหุูคนท่านี่เปิดสักสี่โมง เป็นข้งสซตพูเคสมินิมาอากระตาไหมตัวพีเนีตอยู่ฝั่งนั้นขยาเบิร์ไปเบิร์ปะม่จำเปอนต้องนั่งขนมาบ้ไงเตงมแพิ่มเหาเออไตอไมังงนทีส้าำซื้อขนาดไนซื้อเลยวะเออมืเบิร์มันจะับ่ะเ้ี แหววแย่งเอาไปกลางนั้นเปิ้ลบวาสนามบมซื้อเฮ้ทุกคนตอนนี้พวกเรากาฮ้องโรงแรมพวกเราแล้วเนาะเริ่มขอตโตขับไปพักพนก่อนสำหรับมื้อนี้ได้ลุกขับมาเอ่อมื้ดจะเดินทางไปใส่กันเดี๋ยวเบิ่งแผนกันอีกบัดนึงนี่เหมืนข้าวแหมพองกับเมียเนี้ยมีห้างซูเวเนีย a l เลยทุกคนยังไม่ยืนะตื่นมารอต่อ